มอบอำนาจให้ผมดิ เดี๋ยวจะหาให้
ถามคุณโทนี่นิดนึงคือว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อรัฐบาลบอกว่าตลาดวัคซีนเป็นตลาดของผู้ขายเราเนี่ยก็ต้องไปจ่อคิวซื้อเขาจากที่คุณโทนี่อยู่ในโลกกว้างแบบนี้เนี่ย
เชิญครับ
ถ้าเรามีเงินจริงเรามีความตั้งใจจริงเราสามารถที่จะหาวัคซีนได้เลยไหมครับ
บอก มอบอำนาจให้ผมดิ เดี๋ยวจะหาให้
<laughs> หาหานานไหมฮะ
คือมันอยู่ที่การเจรจาใช่ไหมที่การเจรจาเราเป็นทั้งประเทศเนี่ย เจรจาซื้อวัคซีนไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะไปเจรจาอะไรละ
ถ้าถ้าวันนี้ฝากคุณโทนี่ซื้อวัคซีนกี่วันได้ครับ
<laughs>
มันไม่มันฝากอย่างนั้นไม่ได้ฮะต้องหมายว่าต้องมอบอำนาจให้ผมซื้อ
<laughs>
on behalf ของรัฐบาล
อ่าใช่
เพราะว่าการซื้อเดี๋ยวนะผมจะเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
วัคซีนเนี่ยเขาสมมติว่าเอกชนไปเจรจาเนี่ยเขาตกลงจะขายแต่ว่าเขาต้องให้รัฐบาลรับรู้
ฮะ
เพราะ
อืม
เพราะเขาต้องมีระบบ register มีระบบลงทะเบียนแล้วทุกคนจะต้อง certificate เนี่ยต้องเชื่อถือได้เอาไปไหนข้ามประเทศได้ว่าเรามีการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่
อืม อืม
ครบสิบสี่วันแล้วเดินทางไปไม่ต้องตรวจก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
มันมันมีระบบนี้อยู่เพราะฉะนั้น วัคซีนถึงจะต้องถูก ถูกลงบัญชีไว้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าถ้ารัฐบาลเห็นว่า เออไม่รู้จะไปเจรจาไง มอบมอบอำนาจให้ผมเดี๋ยวผมจะไปทำให้ จริงๆ
อืม
ผมยินดีทำเลยผมว่างอยู่แล้วตอนนี้งานก็ไม่มีทำ
โอเคผมเป็นรัฐบาลมอบอำนาจให้คุณโทนี่ไปสั่งวัคซีนให้กี่วันได้ฮะอยากได้คำตอบนี้มากเลย
อืม
ผมผมมันมันก็แล้วแต่ยี่ห้อแต่วันนี้ตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่นะ
ครับ
Novavax
Novavax ใช่ฮะ
อ่าผมไปคุยกับทางนักลงทุนที่สิงคโปร์เขาบอกว่าตัวนี้ดีมาก
ใช่
ตัวนี้น่าลงทุนเขาไปลงทุนเขาพูดกันนะเขาพูดให้ผมฟัง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้มันมันเพิ่งผ่านผ่าน เอฟ ดี เอ ของอเมริกาเพราะฉะนั้นวันนี้กำลังปั๊มอยู่เลยไปเจรจาเลย Novavax นี่ใช้ได้เลย